สบายดีทุกคน มื้อนี้ Sayfon มาตะหลาดนะทุกคน อีผู้ทักได้ไหม
ไปซื้อ
มื้อนี้มาตะหลาดกับจอนนี่ แล้วกะปาน โอ้ หน้าสดเหรอ แล้วกะอีเสี่ยวบู มาหยังเสี่ยวมื้อนี้
มาซื้อซี้นไปเฮ็ดซอยจุเนาะ เออ เพราะว่า
ตลาดหยัง
เห็น
เอามาตลาด
อยู่สวนมอน เพราะว่าเห็น Sayfon บอกว่าอยากกิน
เออ ไปพาดปากได้ไหม มันบ่ได้ อันนี้ซี้นหมูอันนี้ฮะ
เบิ่งซื่อๆ ค่ะ
นั่น
ยังหน่อย
เออ ซี้นนี่แหละ แม่นบ่
ตัวนี้เนาะ สุดบ่
ได้ตับมันนั่นพร้อม
เอาอันตับโลหนึ่ง บ่แม่น ตับเคิ่งโล งัวโลหนึ่ง
ตับบ่มีเลย มีแต่งัว มีแต่ซี้น แต่ซี้นกับเพี้ย
ตับมื้อละ เอาซี้น เอาซี้นโลหนึ่ง งัวโลเท่าไหร่
90
เอางัวโลหนึ่ง แล้วก็เอา
อันนั้นมาให้ได้ซะ อัน
เพี้ย
แม่หยังเกาะ
แล้วก็เอาคู่คะน้า
อันยอขาวๆ มา อันยอนั้นมาหั่นน่ะ
คู่คะน้า
คู่คะน้าบ่มี
บ่มีราคาเลย สิไปเฮ็ดซอยจุ มีตับ
แม่น แม่น เอาแต่เพี้ยกับอันนี้ มีแต่เพี้ยกับอันนี้
เครื่องในงัวมัน
แม่น เพี้ยหลายบ่
เพี้ยเอาหลายบ่เฮ้ย
แล้วขายจังได๋แม่เพี้ย
เพี้ย 10 พัน 20 พัน
เอา 10 พันก็ได้
เอา 20 เลย
เอา อีหาเต่า
กระดูก
นี่
เพชรเอาเงินให้ตลอดแม่ 120,000 ของเรา
120,000 เพชร
อันนี้เห็ด
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยฮะ
นี่แม่ อันนี้ ให้ละเลย แต่เด้อ
อันนี้เนี่ยเท่าไหร่นี่แม่
บิว 50
เจ้าวะ
บิว 30
อันนั้น ฮะ จอมจะเอานั้นกินน้ำบ่
ผักนี่
เอาวะ อันตัวซี้นนะฮะนะ
ร่อนเลย
เออ คือเอาแต่ซ้ำนี่บ่
อันซ้ำนี้แหละมันหลายแล้วเฮ้ย
ซ้ำนี่ก็หลายแล้ว
เออ เอาไปเฮ็ดอันอื่นกินก็ได้นี่นะ เอาผักบ่ ไปซื้อผักบ่ ไปซื้อผัก เฮ้ย เอาผักอันนี้นี่เฮ้ย นี่ ผักสลัดนี่
สลัดนี่
แล้วก็ผักบง เออ ผักโบ
ใครคะกินผักบง
ผักโบ
ผักโบ
ผักบัวอันหนึ่ง อันนี้ขายมัดเป็นมัด โอ้ ได้ใหม่ๆ มันหลายโพด
เฮีย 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 เอาอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง
หมากแตงแน่ หมากแตงเอาจัก
โอเค
5,000
เดี๋ยวเสิร์ช
เอานุ่มหมากแตงฮะ
หลายมันจะหกคน หอมลาบนั่นแหละ
ผักบุ้งเอาไปหยังผักบุ้งฮะ บ่ไปก็ได้ผักบุ้งฮะ
มันสิใส่
อันนี้นี่ เอาแหละ อันนี้ก็ใส่
ใส่มันเนาะ มันจะหอม
แล้วก็มะเขือ แล้วก็ใบอัน ใบมาก นี่ก็ใบมะกอกนะ
เอาไปยำกอก ใบมะกอก
มะเขืออันนี้นะนี่
มะเขือนี่ก็แซ่บ ก็มะเขือนี่แหละ มะเขือน้อย
ไว้นี่ก็ เอาใช่ล่ะ
แตง
มะนาวเดี๋ยวบูมะนาวมีแล้วบ่
มะนาวเอาตื่มก็ได้
เพียดิซื้อแหละ
เพียก็ซื้อแล้ว
มะนาวสั่งเลย
มะนาวขายกัน
มะถั่วบ่ซื้อหรอ
ฮะ
มะถั่ว
มะถั่ว
ครึ่งโลละโล มะนาวโลละครึ่ง
แล้วก็มะเผ็ดดิบไอ้บู มะเผ็ดดิบเหือนน่าจะมีเนาะ มีเผ็ด
เอาตัวใหม่เลยค่ะ เอาเผ็ดเลย แม่น ที่เฮือนมันยาก มันย่านมันแห้งเลย เป็นเมืองมัน
มะนาวอะไร 10,000
แม่งอันนี้
นี่ตำถั่ว
บ่ ตำถั่วไปกิน ไปแก้มดิ แซ่บเลย มีเงินสดไหม
ไม่มี
ป้า ป้าเอาเงินสดมาให้หนู
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ซื้อหยัง
ออกข้อไหนแล้วบอก
บ้าน ซื้อหยัง
ซื้อมะเขือ ขาว มะเขือขาวเอาหมากน้อย ได้เอาหมากน้อยให้ในเด้อ
โอ้คือบอกมาไปนี่เอา
มักน้อยเอามักน้อย
มาไปนี่ ไปนี่ใดนี่
เออเอาผสมกันก็ได้
ปนกันก็ได้ป่ะแม่นี่
ครับ
พักอันนี้ได้เอาแล้วบ่พักอันนี้ หรือว่าอยู่พุ่นเลย
โอ้ตัว
แม่ค่ะไม่ไม่ลูกเอา ไปตื้ม แม่ค่ะแขกลูกเอาลูก
มี5,000บ่
ฮะ
มีเงิน5,000บ่
บ่ เราก็ซื้อแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดจุเฮ็ดจุกินเนาะ
เออเอียว
<laughs> บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะทุกคน
กูมักเอเนจี
ไปทางนี้ได้วะ ไปทางหน้าเลยบอก
ทางนี้เลย
บ๊ายบายคลิปแดง
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายนี่
บ๊ายบาย
โอเค
<laughs>
ซื้ออุปกรณ์ละอันหัวขอมานะซื้ออุปกรณ์
วันนี้เราจะเฮ็ดจุกินนะทุกคน
จุอะไรอ่ะ
จุ จะกินแต่ซอยจุนั้นมาเพลงเงียงกัน
ยังบ่แล้วด้วยทุกคนยังซื้อ มาแกงครับ
ก็ได้แล้ว
ปลาบูก็รวยมากอ่ะ
ไม่หารกัน
โอ้ยแต่ละ แล้วมากินน้องเบิ้งก่อนครับมากินมาประวานไปส่งเราคืน
ทีเดียวห้ามมาอย่าไปขึ้นหิ้ง
แป๊บนึงอย่าเฝ้าเออกูจะใจออกให้
โอ้ยห่า
มึงจะไปเข้าห้านค่ะ เออพลัม เอออันนี้จี
อ่ะเดี๋ยวเราไปพอกันที่ห้องปลาบูด้วยทุกคนเนาะบ๊ายบาย
มึงยังบ่ปิดคลิปเลยนะ
เดี๋ยวเป็น